สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาเยี่ยมวัดชม ภายในวัด ธรรมกาย ย่าง มาถึงในไร่ กินข้าวกินน้ำ อยู่ในก็บ่มีหม้อง
ทางขึ้นบันไดตรงนู้นก็ได้นะเกล
ก็กว้างบ่ค่ะ กว้างมาก
เห็นปะ มันมีตรงนู้นมีทางขึ้นเนี่ย
อืม
เราขึ้นได้ไหม
อันนี้มันอยู่ข้างนอก คนส่วนมากคนก็
เราไม่น่าขึ้นได้นะเพราะว่าอยู่ตรงนู้นหนูอ่านป้ายไอ้
คนก็บ่หลาย
ว่าญาติโยมหรือบุคคลห้ามเข้าเอ้ยห้ามขึ้น
นี่สิมี
จริงเหรอ
คน สวดมนต์
แต่ก็ไม่เห็นคนขึ้นน่ะนะ
เขาสวดมนต์สิอยู่ในห้อง
อืม
คือกลุ่มนี้ที่ย่างคือเพิ่นมา ก็ก็สิมีเป็นโซน โซน
นี่ไงห้องน้
ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เมียนมา เป็นโซน เป็นโซน
ก็ว่าอยู่ โซนนี้ก็อีกโซนหนึ่งนั่นน่ะ
คนหลาย มี มีเพิ่นมานั่งกันอยู่
เนาะ
นั่นก็สิมี
ไป เรากลับเถอะ
แล้วก็เพิ่นก็สิเข้าไปนอน เพราะเพิ่นมานอนค้าง คนมานอนค้างหลาย โค้งเลยค่ะ มีช่วงกลางวันที่ไปถึง ไปถึงมื้อ ประมาณเช้า ถึงเช้า คนหลาย คนมากว่าสิไปฮอดเมือง
ำนั่นบอที่ยายพูดถึงนะ
ไม่ใช่ จะเป็นแบบที่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเสร็จแล้ว
จากเมืองถึง
อยู่ตรงที่เราไปจุดตรวจที่เราไปจุดตรวจรถนู่น
รถแล่นเข้าไปใน
โอ้
มันไกลอยู่ดิ
บริเวณ กว้างคักอยู่
อืม
แต่ว่าถามว่าเพิ่นเฮ็ด
มันไกลอยู่
เฮ็ดเรียบร้อยนี่มันก็บ่เรียบร้อย
เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ไง
มันก็ยัง
แต่ตรงนี้ท่านจะทำใหม่
ต่อเติมโน่นนี่นั่นอยู่เนาะ
สภาธรรมกายสากล
โซนนี้น่าสิเป็นโซนประเทศ
มีรถผ่านไปเห็นปะ
ย่างเบิ่ง กว้างมาก ก็ถือว่าเจ้าของโชคดีอยู่เดะที่ได้มา แล้วก็ อืม มาเที่ยวนี้จั่งซี้ มันก็อิ่ม อิ่มมี มันก็อิ่ม ก็มีความสุข
ในมนุษย์โลกถ้าเรามีบุญเสียแล้ว
ครั้งแรก ครั้งแรก
คำสอน พระมงคลเทพมุนีสด จนุทสโรบะ ในมนุษย์โลก ถ้าเรามีบุญเสียแล้ว จะค้าขายก็ร่ำรวย จะทำกินกิจการอะไรก็เจริญ จะหาทรัพย์สมบัติก็หาได้คล่อง สะดวกสบายไม่ติดขัด แต่ประการใด ถ้าไม่มีบุญ จะทำอะไรก็ติดขัด ทุกอย่างทุกประการ ดังนั้น จึงได้ชักชวนพวกเราให้มาทำบุญทำกุศล จะได้เลิกจนเลิกทุกข์ ยากลำบากเสียที สาธุ สาธุ ไป หนู ทางนี้ลูก พอใส่เดินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่เป็นสีเหลืองนะ มันก็เป็นสีขาวนะ
มันขาวได้ฝั่งนี้แหละ
อืม เนี่ย ตรงเนี้ยที่ท่านจะทำอ่ะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม
อืม
อ้าวตอนกลางคืนก็สวยดีนี่
ต้องเป็น แต่ว่าของเราเรากลับประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
ไปเกลไป ไปเกลไปขึ้นรถไป
ฮะ
เพื่อนขึ้นรถกันหรือว่าเป็นเฉพาะพระบอก
ฮะ
เนี่ยเราก็ขึ้นได้เปล่า
แต่หนูไม่เห็นใครขึ้นเลยดิ
เราไปถามปะเราไปด้วยได้ไหม อยากไปดิ
ต้องถามคนขับเอา
อ่า
รถโรงเรียนพระก็
ไม่ใช่อ่ะ มีที่ถอดรองเท้าด้วยนะ
แล้วถอดรองเท้ามา
น่าจะใช่ เราเดินออกไปไหม
ได้ไปถ่าย
ไป เราผ่านได้ใช่ไหม
อันนี้คืออะไร ป้ายให้อ่านต่างๆนานา
อืม เขาเดินไปกันนู้นเยอะอยู่นะ สาธุค่ะ <laughs>
เต็ม
อืมสะใจอ่ะ
บอนซื้อแน่นมแน่น้ำบักพร้าวแน่
อืมได้ได้ ได้พระใหญ่หลายบ่
ฮะ
ได้พระหลายบ่
หลายอยู่
ตอนที่ย่าทายให้ย่านะ
ฮะ
ตอนที่ทายให้ย่านะ
ป่าเท่า ป่ายืนอยู่ข้างหลังเต็ม
ถ่ายมาใหม่ดิ
รวมทั้งหมด มีพระธุดงค์ ที่ สี่สิบเอ็ด
หนูนั่งลงพระอาจารย์ หนูพระอาจารย์นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงค่ะ เอา <laughs> นั่งลงรอรับเพื่อนเราค่อยลุกลูกทีหลังอ่ะ
เต็ม ก็เต็ม
ถือเอา ขึ้นมาจากตึกนู่นบ่ เยอะมาก
บางองค์เพิ่นก็เดินไปเอง